อาสากันสุดเส้นนครกันวันคำสนไปนำลูกน้องไปเข้าเก็บของ เชิญองค์เจ้าเจ้าก็คืนสู่นครหลวง ประชาชนทั้งปวงมวลมันดินสถาน ก็คือบ้านศึกมาแล้ว ประชาชนก็คอยชื่นเสียงบรรเลงกันเสียงปืนบินฟ้าสั่นสะเทือน องค์พระเวสสันดรเจ้ากับทั้งเหล่าคนหาญ มีสำราญเกษมสุขทุกคนเสมอหน้า เป็นเวลานั้นจังแต่นอนพักผ่อน องค์พระเวสสันดรสิได้กลับตาบ้านคืนห้องแห่งสถาน ก่อนสิกลับตาบ้านพระองค์สั่งขลาดอย ตลอดเดือละสามสัตว์ป่าหนาแนวไม้ ลาบ่ไผ่ดงกว้างกว้างฟ้านองค์เฮาก็สั่งพวกเจ้าสิกลับบ้านแห่งเฮา ขอให้พวกลูกเจ้ายืนยังเป็นสุขดี ขอให้อยู่ดีกินดี โตสแนวแถวนี้ เกิดจะมีภัยจะของหมองใจก็ทุกทั้งปวงตัวและสร้างไม่เอา พระงามหนอนั่นละนา
เข้าไปฮอดนั่น หายไปเลยสองสามวัน
โอ้ย
ไม่บ่หายเลย เสียบใส่ถุง
เขาเกียร์บางกันดิ้งกัง
มาครับ
พอได้ยินเสียงลางองหนอน้อยไม่ กานี้นะ ก็เลยให้เขียนให้ห้องน้ำตกจึงตัดตกเอินโอ้ยโตกะกัน ดังสนั่นบันเวียนเศร้าโศกโกลาหล จอจนไฟขวางโมขวางกะนาเนื้อ บ่มีเหลือหลอทางกลางความของมันเฮาก็สั่งจากบ้านสิกลับบ้าน อันแนงเฮานั่นละนา สาธุ
โย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะ สะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เฮา บ้านเฮา ผู้ใดใส่น้ำแข็ง ผู้นั้นสิเป็นหวัดมื้อแลงเนี่ย ข้อยถือน้ำแข็งสองขันแล้ว อ้าว เพราะฉะนั้น ชาวเมือง เอาแล้ว เอาแล้ว ใก้จะเห็นหน้าอีปู่ย่าเฮาแล้ว ว่าซั่นว่า กันหาและชาลีว่าใกล้จะเห็นหน้าอีปู่ย่าเฮาแล้ว อีปู่น่ะชื่อพระเจ้าสญชัย อีย่าน่ะชื่อแม่นางผุสดี ว่าซั่นว่า ใกล้จะฮอดบ้านเฮาแล้วเด้บัดนี้ เอา
เอาเจ้า เอาเจ้า นางรำของเฮา บุญบ้านเฮาม่วนลูกเดียว
ขอความกรุณานะครับ ระวังรถนะลูก ระวังรถนะครับ
ขอความอนุเคราะห์
ขี่เบาๆ ครับ ขี่เบาๆ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขี่เบาๆ ไป เฮ้ย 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 เอาแล้วเด้ เพิ่นใกล้บ้านเพิ่นแล้ว เพิ่นใกล้แล้วเด้ เพิ่นยำเด้บาดนี้ ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
ลูกมาหลาน
เพิ่นเด้ เพิ่นเฝ้ามาแล้ว เพิ่นน่ะ เพิ่นถ่ารับแล้วเพิ่นน่ะ อีปู่ย่าเฮาถ่ารับแล้วนะลูกเด้อ กันหาและชาลีเอ้ย จะได้เข้าหาปู่หาย่าแล้วเด้อลูก ด้วยความดีใจของชาวเมืองสีพีนะครับ ทั้งสองฝ่ายต่างโห่ต้อนรับกัน โอ้โห แม่นบ่ฮือ แม่นเด้เนาะ มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ความทุกข์ก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดแล้ว สิ่งที่บ่เกินความปรารถนา ขอให้ได้ดังความหวัง ตั้งใจเถิด สาธุ เข้าสู่เมืองสีพีแล้วครับ เอาละ มัทที เอาละ เอา เฮ้ย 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 จักสามรอบ พอ เขาบ่ยอมหรอก เขาถ่าสามรอบพุ่นละ เฮ้ย เฮ้ย แต่อุปคุตมันยังนั่งยิ้มอยู่เนาะ เฮ้ย อ้าว เข้าสู่เขตอารามแล้วครับ เข้าสู่เขตเวียงวังแล้ว โอ้โห เอาเสียงดังๆ อีกสักสองรอบสิ โอ้โห ยังบ่ทันดังเลย ข่อยว่าเลย มันเป็นจังได๋เนี่ย เอาอีกดู แก้ตัวดู โอ้ มา มา พี่น้องมา มา ไม่สายสำหรับการทำบุญ ไม่ค่ำสำหรับการที่จะอนุโมทนาทาน <laughs> คันผมโห่ก็โห่นำบ่ ได้ยินบ่ โอ้ หั่นละ หั่นละ นี่แหละครับ การเฮ็ดบุญเพิ่นบ่ได้จำกัดดอก การเฮ็ดทานเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าจำนวนเท่านั้นเท่านี้ เพราะฉะนั้นเฮ็ดบุญแล้วเฮ็ดดี จิตใจเบิกบาน โอ้ย ເອົາໄປ ບາດນີ້ ເອົາໄປຮອດບ້ານເຮົາແລ້ວ ໄທ ໂອ້ ໄທ ໂອ້ ໄທ ເອົາຮອບສຸດທ້າຍ.
ຂ້ອຍຢູ່ໃສອີກລະ ບໍ່ເຫັນ. ໂອ້ຍ ວັນນີ້ ໂອ້ຍ ກັບເດີເນຍ.
ໂອ້ຍ ເນາະ. ເອົາໄປຮັບແມ່ຮັບແມ່. ການສຸດທ້າຍກໍເປັນການງາມເນາະ ເປັນການງາມ ເປັນການສຸດທ້າຍ.